ทักทายทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ในเกม S ชาวแอสการ์ดพังงาดที่เดิมเลยค่าย พี จี ทำไมถึงเลือกเล่นค่าย พี จี กี่ขนาดนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นค่ายที่ภาพดีคุณภาพเกมดีมากแล้วก็แตกง่ายแจกดีเล่นได้เพลินอีกต่างหากมีลูกเล่นเยอะ มีโบนัสอะไรมาให้เราลุ้นเยอะมากๆซึ่งตอนนี้นะคะกำไรมาละหกสิบบาท วันนี้พกทุนมาทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาท มาลุ้นกันดีกว่าเขาจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไร คูณสองไปสามร้อย คูณสี่ไปมาสิบบาท เอ๊ะ ชักจะยังไงอยู่นะ อ่า เกมนี้นะคะบอกเลยว่าเรากวาดไปกี่แถว เราก็จะมีตัวคูณปิ้งขึ้นมาตามแถวนั้นเห็นไหมเอ่ย มีคูณหนึ่งคูณหนึ่งถ้า combo มันก็จะคูณสองคูณสามอะไรขึ้นไปเรื่อยๆ ตามแถวที่เราจะส่องแสงไปถึงนั่นเอง มาส่องมาสองแถวแรกก็ไป แต่ถ้า combo อีกก็จะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นไปอีก คอมไหมคอมแล้วไหมต้องคอมแล้วอย่างนี้ โอ้โหบอกเลยว่าไปทั้งแถบไปทั้งแถว มีตัวเชื่อมอีกต่างหาก คูณแปด แปดร้อยแปดสิบกำไรสองเท่าเรียบร้อยแล้ว แตก big win มานะคะ รอบนี้ แตกมาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า สบายใจแล้วขอตัวไปถอนเลยเลยกัน ใครอยากทำกำไรง่ายๆ ไวๆ แบบนี้บ้าง add ไปได้เลยที่ แอทแปดสิบแปดอัลฟานะคะ